ตำนานปรัมปราในนิทานพื้นบ้านไทยที่มาของเรื่องฟ้าแลบฟ้าร้อง ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพญามังกรตัวหนึ่งมีฤทธิ์มาก ท่องเที่ยวอยู่ในมหาสมุทร พญามังกรตัวนี้มีดวงแก้วซึ่งมีรัศมีเจิดจ้าประดับอยู่ที่หัว และมีธิดาชื่อว่านางเมขลา มีรูปร่างและใบหน้างดงามมาก นางชอบเที่ยวชอบสนุก มักท่องเที่ยวร้องเล่นร่ายรำไปในที่ต่างๆพญามังกรเป็นห่วงลูกสาวจึงพาไปถวายตัวเป็นนางสนมของพระอินทร์และได้ถวายดวงแก้วของตนให้แก่พระอินทร์ด้วย พระอินทร์รับดวงแก้วไว้และมอบให้นางเมขลาเป็นผู้ดูแลรักษา นางเมขลาเมื่ออยู่กับพระอินทร์ก็กลัดกลุ้มที่ไม่ได้ท่องเที่ยว วันหนึ่งนางแอบหนีไปเที่ยวและนำดวงแก้วไปด้วย นางร่ายรำอยู่ระหว่างก้อนเมฆเหนือฟองคลื่นทั่วท้องมหาสมุทรปลานโยนดวงแก้วเล่นอย่างสนุกสนานเกิดแสงเป็นประกายวูบวาบไม่ยอมกับสวรรค์ เมื่อเป็นเช่นนี้พระอินทร์จึงมอบหน้าที่ให้นางดูแลรักษามหาสมุทร ยังมียักษ์ตนหนึ่งชื่อรามสูรมีขวานเพชรเป็นอาวุธ วันหนึ่งรามสูรไปเยี่ยมเพื่อนชื่อราหู พบว่าราหูตัวขาดเหลือเพียงครึ่งตัวแต่ยังไม่ตายราหูเล่าว่าตนได้แอบดื่มน้ำอมฤตที่พระนารายณ์ชักชวนให้เทวดาทั้งหลายรวมทั้งตนเองมาช่วยกวน พระนารายณ์ทราบก็โกรธขว้างจากมาถูกตนจึงทำให้ร่างกายขาดเป็นสองท่อน รามสูรสงสารเพื่อนจึงไปขอให้พระอินทร์ช่วย แต่เพื่อเป็นการเอาใจพระอินทร์จึงคิดจะจับนางเมขลาไปถวายพระอินทร์รามสูรพยายามจะจับนางเมขลาให้ได้ แต่นางเมขลาก็หลบหลีกได้ว่องไว พลางโยนดวงแก้วล่อหลอก แสงของดวงแก้วกระทบตาของรามสูรจนพร่ามัว รามสูรโกรธจึงขว้างขวานเพชรไปหมายจะฆ่านางเมขลาเสีย แต่ดวงแก้วก็คุ้มครองนางให้หลบหนีได้ทุกครั้ง รามสูรก็ติดตามต่อสู้อยู่เช่นนี้เรื่อยไปผู้เฒ่าผู้แก่มักเล่าสู่กันฟังว่า เวลาฝนตกฟ้าแลบแปลบปลับ เป็นเพราะประกายจากดวงแก้วของนางเมขลา ส่วนเสียงฟ้าร้องนั้นเกิดจากรามสูรขว้างขวานเพชรไปที่นางเมขลาบางครั้งเมื่อขวานเพชรพลาดไม่โดนดวงแก้วแล้วตกลงมาบนพื้นโลก ทำให้เกิดเสียงกึกก้องกัมปนาทเป็นเสียงดังฟ้าผ่า